ทะเลอีนี่พูดกดจะกิน
อ้าวไฟดับ
ว่าย
<laughs> กำลังสิทานแล้วไฟดับไฟดับทั้งเมืองเลยลมลมก็แรง ลมก็แรงเนี่ย ค่อนข้างที่จะลำบากเวลาอยู่ที่เนี่ยเวลาไฟดับไฟ แบบไฟไม่พอน้ำไม่มาอะไรเงี้ย ฝนตกแดดออกก็ลำบากตอนนี้เวลาให้ติปเขาไม่ขอบใจสักคำเลยอ่ะ เออ สบายดีสบายดีเด้อมื้อนี้พาแม่มา มานั่งเล่น วิวบึง กับหลานสาว อันนี้หลานสาวมาแต่ซำเหนือ ร้านก็จะเป็น ซุ้มเป็นซุ้ม
อันนี้บอก
แล้วแต่
ทะเลอีนี่พูดกดจะกิน
อ้าวไฟดับ
ว่าย
<laughs> กำลังสิทานแล้วไฟดับ คือดับว่ะ ไฟดับปุ๊บเลยดับหมดเลยแถวนี้นะไฟดับทั้งเมืองเลยลมลมก็แรง ลมก็แรงเนี่ย ลมแรงมาก เนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารที่นครหลวงเวียงจันทร์ เกิดเหตุการณ์ ไฟดับคาดว่าฝนน่าจะตกอยู่นู่น โอ้ยทุกคน พาแม่มากินข้าวนอกบ้านมากินข้าวในร้านอาหาร แต่ว่าเกิดเหตุการณ์ลมแรงมากเหมือนพายุเข้าเลยแล้วทีนี้ไฟก็ดับตอนนี้คือดับมา เกือบชั่วโมงละไฟยังไม่มาอีก เนี่ยพากันกินข้าวแบบว่า
ยืนนะ
มืดๆแบบนี้เลย นี่ สั่งข้าวผัดสั่งปลาสั่งอะไรมาแล้วก็มีหลานสาวมาด้วยมาจากซำเหนือยังไม่เคยได้ออกไปนอกบ้านยังไม่เคยได้ไปกินอาหารแบบ ในร้านอาหารอะ แต่มาวันนี้ก็มาเจอแบบว่า มานั่งปุ๊บ สั่งอาหารไป ยังไม่ทันได้ แบบว่า กินน้ำกินอะไรเลย ลมกระแทกมาแล้วก็ไฟดับ ตอนนี้คือดับทั้ง ทั้งนครหลวงเลยมั้ง อืม โอ้โหทำไม มันลำบากจังซี่วะ <laughs> อุตส่าห์พาแม่ออกมากินข้าวนอกบ้านอ่ะแต่ว่าก็มาเจอแบบ ไฟดับ ลมแรงคือตอนออกมาไม่มีปกติไม่มีกิริยาอะไรเลยนะว่าลมจะมาลมจะมาคือท้องฟ้าสดใสแจ่มใสมากอ่ะพอมานั่งตรงนี้ปุ๊บสักพักนี่แบบไฟดับเลยแล้วก็ลมกระโชกมาเลยอ่ะอืมคิดว่าน่าจะแบบไฟช็อตแถวไหนสักไหนสักที่อ่ะอาจจะแบบไม้หักทับสายไฟอะไรเงี้ยอืมไฟก็เลยดับ ป้าทุกคนเบิ่งแม่ พากันกินมืดกินมืด ไปตาอีตนเด้ อุตส่าห์ได้ออกมาทั้งที <laughs> ต้องกินแบบนี้ แซ่บบ่
แซ่บเลยงมๆเต่า
<laughs> แซวแล้วงมงมเต่าเต่า
งมงมเต้าเต้า
อันนี้คือภาษาไตเนาะภาษาไตทางบ้านนุชแซวไปแล้วงมงมเต่าเต่าก็คือแบบงมงมหาหาอยู่อย่างเงี้ยมันแทบจะไม่มองอะไรไม่เห็นน่ะไฟดับ โอ้ยทุกคนเอ้ยเสียจังไดเนาะบัดนี้นะ ปานใดไฟสิมาบ้า จังใดละเนาะ
งมงมเต้าเต้าอยู่นี่ล่ะ
ไฟก็บ่ฮู้ปานใดนะ
ดอกไฟ
อืมไพ่ก็บ่หง
เออดอกไฟกับบุหุ่งเนี่ยเพิ่นมาเสิร์ฟอาหารเพิ่นกับ ไต่ไฟมาอันนี้ตำ ตำอีหยังล่ะ
ยำทะเลรวม
ยำทะเลว่ะตายลืมบอกเพิ่นว่าบ่เฮ็ดเผ็ดเอ็มสิกินได้ซะบ่
ยำทะเล เฮ็ดเฮงเนาะ
ก็อยากจะบอกว่าที่นี่แหละอย่างที่นุชพูดได้ไปคลิปนั้นนั่นแหละว่า มันค่อนข้างที่จะลำบากเวลาไฟดับไฟ แบบไฟไม่พอน้ำไม่มาอะไรเงี้ย ฝนตกแดดออกก็ลำบาก ฝนตกก็ เปียกเพราะว่ามีแค่มอไซค์อย่างเงี้ย ไปไหนมาไหนก็เปียก แดดออกก็ร้อนก็ฝุ่น เดี๋ยวเนี่ยฝนจะตกถ้าตกเนี่ยกลับไปนี่ลำบากเลยเพราะว่าถนนมันลื่น อันนี้ก็คือกินมืดๆจังซี่แหละ มีดอกไฟอยู่นี่น้อยนึง ปกติห้านนี่งามห้านนี่นะวิวงามวิวสวยขนาด สั่งตำตีนไก่มาแต่ว่าห้านนี้นี่แซ่บห้านนี่นะเป็นห้านที่ว่า อาหารแซ่บเนาะแซ่บทุกอย่างเลย ปลากินไปเบิดเบิดไปตัวหนึ่งละ เหลือแค่รอไฟมาตอนเนี้ยแต่รอไม่ไหวแล้วแหละฉันจะกินก่อน ตอนนี้ก็คือ ถ่าไปแล้วประมาณ เกือบสองชั่วโมงละ ยังบ่มาอยู่กินข้าวอิ่มละ ไฟฟ้าก็ยังบ่มา และฝนก็ ตกลงมาปล่อยๆสิเมื่อบ้านจากใดบัดนี้ทางก็เป็นขี้โคลนละบัดนี้ คือถ้ามันฝนตอนกลางวันนะมันก็น่าจะดีนะเราจะได้ไม่ต้องแบบออกไปไหนแต่อันนี้คือเราออกมาแล้วแล้วมันก็เพิ่งจะมาฝนตก อืม ถ้าฝนตกหนักๆนี่แบบ ทางโคลนนะ ลำบากเลยแหละ อันนี้ก็คือกินกำลังกินอยู่สิอิ่มละ ไฟยังบ่มาอยู่ ลมก็ไม่มีละ ไม่อยากจะคิดสภาพถ้าแบบ ฝนแรงๆลมแรงๆอย่างเงี้ย เราจะกลับบ้านกันยังไง มีแต่มอไซค์ไง เซ็กบินกลับแล้วเนาะทุกคน ไฟคือซิโบมาแล้วแหละ เดี๋ยวกลับไปเฮือนนี่ก็ย่านฝนมันสิตกแฮงอะนะ เจ้านายมันสิกลับเจ้านายมันสิกลับบ่ได้ ก็เป็นเป็นมือที่ว่า พาแม่กับหลานเนาะกับน้องสาว แม่กับหลานหลานนี่พามาแต่ซำเหนือมาแต่ซำเหนือเพิ่นก็ เพิ่นว่ายังบ่เคยยังบ่เคยออกมากินมาหามากินห้านอาหารแบบนี้จ้าเทื่อเพราะว่าอยู่ซำเหนือนี่ อยู่เขตนอกๆนู่นเลยแหละอืมกะยังบ่มีแบบร้านอาหารแบบนี้ค่ะนะปลาราดพงราดพริกอะไรนี่ก็ยังไม่เคยกินแล้วก็ อืม เพิ่นก็แบบอยากมาอีหยังสินะแต่ว่าพามาแล้วก็เจอฟ้าอันไฟฟ้าดับ <laughs> ดับโดนแท้โดนว่ายังบ่มาเทื่อป่านนี้ เช็คบิลมาแล้วเนาะเดี๋ยวสิมาให้เบิ่งราคาอาหารอยู่ที่ลาวว่ามันเท่าไหร่ มีข้าวผัดจานเล็ก สี่หมื่นกีบแปดสิบบาทบอก มีตำมั่วตำมั่วสี่หมื่นห้าพันกีบแปดเก้าสิบบาทนี่แหละแล้วก็มียำทะเลยำทะเล ร้อยยี่สิบ มีปลาราดพริกสองร้อยน่าจะประมาณสองร้อยยำตีนไก่เก้าสิบบาท เป๊ปซี่สี่สิบเป๊ปซี่สี่สิบบาท น้ำก้อน สิบบาท น้ำดื่มก็ประมาณ สี่สิบบาทประมาณนี้เนาะทุกคน อาหารก็จะประมาณนี้ ทั้งหมดหมดอยู่ที่สามแสน เก้าหมื่นสามพันกีบ พี่ๆว่าจังไดแพงบอ มีตำมียำ มีปลาราดพริกข้าวผัดเป๊ปซี่น้ำเปล่า ก็สี่แสนนั่นแหละหนึ่งสองสาม สี่แสนแล้วก็เดี๋ยวให้ทิปเขาด้วย อืม อ่ะน้อง ใจเดอร์ เวลาให้ทิปเขาไม่ขอบใจสักคำเลยอ่ะ เออ <laughs> ให้ทิปไปสองหมื่นกีบอ่ะ เรายังเป็นคนขอบใจเขาอีก <laughs> โอ้ยนอนนอนเนาะ
ใจบ่ให้หูเขา
แต่ว่าก็สงสารไง เราก็เคย เราก็เคยเสิร์ฟมาก่อน เราเคยเป็นเด็กเสิร์ฟมาก่อนเนาะ
สรุปตัวเขาก็เขาก็ขอบใจ
เวลาแบบเรา เราให้ เราเราเป็นคนเอาทิปให้เขาเราก็ขอบใจเด้อ <laughs> โอเค ไปก่อนไปก่อนขับรถก่อนมานี่
บ๊ายบาย